ทีนี้มีอันนึงอะครับก็คือ ไอการที่เราขอเข้าไปรับคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราช้าหรือเปล่าอันนี้มีคำถามที่คนสงสัยกันมากเลยนะ
ผมว่าหนึ่งเลยก็คือว่าเราประเมินสถานการณ์ เขาเรียกว่าไงอะคือสถานการณ์มัน dynamic เราไม่ได้ประเมินอะไรก่อน หนึ่งนะอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะผมว่ามันมีคำอธิบายในตัวมันอยู่สองก็คือว่าอย่างประเทศที่ไปไวๆเนี่ยอย่างโปแลนด์หรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาเป็นประเทศที่น่าจะมีข้อตกลงกันอยู่แล้วก็
อืม
เป็นประเทศที่ ถ้าประเทศไหนส่ง airline ไปเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นประเทศที่ไปได้ไวๆนะจะเป็นประเทศที่มี airline ของเขาเนี่ยไปลงที่อิสราเอลอยู่แล้ว ซึ่ง สล็อตการบิน landing right อะไรอย่างเงี้ย แล้วรวมถึงพวก ground handling เรื่องเติมน้ำมัน
อืม
สัมภาระอาหารพวกเนี้ยเขามี contact ไว้อยู่แล้วมันก็แค่ดีดนิ้วเป๊าะว่าขอสล็อตเพิ่ม แล้วก็ใช้เจ้าเดิมใช้พวก ground เจ้าเดิมก็เริ่มได้แต่ว่าประเทศไทยเราไม่มี flight ตรง มีแต่ El Al อะบินมาหาเราแต่เราไม่มีไปเลยดังนั้นเราต้องไล่ขอใหม่หมดเลย ขอ route ใหม่ ไปดีล ground handling ใหม่ไปดีล catering ใหม่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างใหม่หมดเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะช้ายังไม่นับเรื่องนักบินอีกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเครื่องบินอีก
อืม
ผมว่ามันช้าเพราะอย่างงี้ด้วยครับ อย่างตอนที่ไปรับคนจากโควิดที่อู่ฮั่นน่ะแอร์เอเชียไปตอนนั้นน่ะก็ไปได้ไวเพราะแอร์เอเชียเขาบินอยู่แล้ว
อืม
สังเกตว่าทำไมต้องเอาแอร์เอเชียไปก็เพราะอย่างนั้น
อืมเพราะอันเนี้ยเห็น
แต่ครับ
ในยุโรปหลายชาติก็ส่งเครื่องบินทอเข้าไปเต็มไปหมดเลยอะแต่ว่าเขาน่าจะมีรูทที่เป็นแบบสายการบินปกติที่บินอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ใช่ผมว่าด้วยและอย่างยุโรปเขาฝึกกับอิสราเอล มีอะไรแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วอะมันแบบข้อตกลงทางการบินระหว่างกองทัพมัน ผมว่ามันชัดกว่าเราซึ่งเราไม่เคยมีผมมั่นใจว่าไม่เคยมีนะ แม้ว่าเราจะฝึกร่วมกันนะแต่ว่ามันไกลกันจนเราคิดว่าไม่น่าจะมีต้องบินมาบินหากันอย่างเงี้ย พอต้องมาเคลียร์กันใหม่เนี่ยที่ข่าวที่อ่านอยู่ ที่มีคนอยู่คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไล่ขอ
อืม
ตามเส้นทางเนี่ยไล่ช่วยประสานให้ fast track ให้เพราะว่า อย่างเครื่องบินทอเนี่ยถึงมันจะเป็น A350 ก็ตาม A340 ก็ตาม มันก็คือเครื่องบินทหารอยู่ดีเพราะว่าทหารเป็นเจ้าของปกติ process จะขอ route ขอ landing permission ขอสล็อตบินก็ว่าไปอาทิตย์เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
นี่คือต้องพูดง่ายๆคือต้องใช้เส้นขอกันแบบด่วนๆอะสถานการณ์พิเศษมันถึงจะได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็ ผมว่า
อืม
มันมีเหตุผลที่ช้าอยู่มันทั้งการที่เราเตรียมตัว คาดการณ์สถานการณ์ผิด อย่างเรา
อืม
ไปด้วยระดับหนึ่ง แล้วด้วยสถานการณ์ที่มัน dynamic พอมันไปอย่างเงี้ยมันก็ต้อง ดีลใหม่ระดับหนึ่งเพราะเป็นประเทศที่เราไม่คุ้นเคย
หรือในความเป็นจริงแล้วอ่ะคือรัฐบาลเราควรสำรวจไหม ว่าที่ไหนที่มีคนไทยอยู่เยอะแล้วเราควรทำแผนล่วงหน้า
อันเนี้ยประเด็นที่ดีเออถูกต้องจริง
คือยกตัวอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วอ่ะกระทรวงแรงงานรู้อยู่แล้วในอิสราเอลมีคนไทยทำงานอยู่30,000คน คำถามคืออิสราเอลเป็นประเทศที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดสงครามค่อนข้างสูงอันนี้ก็กลาโหมช่วยประเมินให้ก็ได้ อ่าแล้วคือถ้าจริงๆถ้ามันมีข้อมูลพวกนี้อยู่อ่ะมันควรที่จะทำแผนเอาไว้ล่วงหน้าบ้างหรือเปล่า
อืม
เออ อันนี้ยกตัวอย่างอันนี้เอาแบบยกตัวอย่างใกล้บ้านก็ได้อะสมมุติทุกวันนี้อ่ะมีคนไทยทำงานอยู่ในเกาหลีกี่คน สมมุติสักวันหนึ่งเกาหลีเหนือบุก แล้วเราเคยคิดไว้หรือเปล่าว่าเราจะเอาคนของเรากลับมายังไง
คุณตานัทพูดประเด็นดีมากเลยนะถูกเราน่าจะต้องมา
เออ
draft แผนอันนี้กันได้แล้วเพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยนะช่วงหลังๆเนี่ยที่เราต้องแบบ ต้องมี reputation fight เนี่ยอืม
ใช่ คือมันหมายความว่าเราเองอ่ะคืออย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องเหมือนทำงานเชิงรุกอ่ะคือ
อืม
เหมือนตอนนี้เราทำงานเชิงรับอยู่อะคือรอให้มันเกิดก่อนแล้วเราค่อยมา plan เราค่อยไปทำ อ่าแต่ทีเนี้ยถ้ามันเจอแบบนี้บ่อยๆอ่ะเราน่าจะเปลี่ยนไหมว่าแบบมาคิดในเชิงรุกแทนอย่างเช่นว่า เรารู้อยู่แล้วอ่ะข้อมูลรู้อยู่แล้วว่าที่ไหนมีคนไทยอยู่เยอะแล้วที่ไหนที่มี potential ที่มันจะเกิดเหตุอะไรแบบนี้ขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นวางแผนล่วงหน้าน่าจะดีกว่าไหม
จริง
อืม ก็คืออย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยสมมติเป็นเคสอิสราเอลอย่างเงี้ยสมมติหลังจากรอบนี้ไปแล้วมันจบไปแล้วเนี่ย มันก็ควรจะต้องมาทำแผนเอาไว้ไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดอีก แล้วก็ยังเชื่อว่าคนไทยก็จะกลับไปทำงานอยู่ดีนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ต้องครับ อืม
อืมเพราะฉะนั้นอย่างแบบ สมมติการประสานเกี่ยวกับการขอเส้นทางบินหรือแบบสำรวจพื้นที่หน้างานสมมติ ต่อไปจะกำหนดไปเลยว่าดูไบจะเป็นจุดที่จะไปตั้งฐานส่วนหน้าได้สำหรับทออะไรเงี้ยมันต้องแบบ ทำการสำรวจพื้นที่ไหมว่าอาจจะไปอยู่ตรงนี้จะทำตรงนี้ต้องคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย คือผมก็ไม่รู้นะมันทำแบบนี้ได้หรือเปล่าอ่ะหรือว่ามันทำได้เราก็มีทูตทหารอยู่ ใช่ไหม
จริงผมว่าทำได้ในการร่างแผนหรือในการประสานหรืออะไรกันไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันผมว่ามันทำได้อยู่แล้วนะแล้วจริงมันเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วย เพราะว่าประเด็น ที่ประเด็นนี้ดีมากเลยนะสงสัยจะต้องเขียนบทความสักบทความแล้วหน้าเพจ คือ อย่างเนี้ยจะสังเกตว่าเรา Copper Gold หรืออะไรพวกนี้เรามีฝึก NEO ทุกปีนะ ก็คือพวกฝึกอพยพคนหรืออะไรพวกนี้ต่างชาติเนี่ย เขามาฝึกเราก็เลยไปฝึกกับเขาด้วยเดี๋ยวว่าญี่ปุ่นเนี่ยชอบฝึกมากเลย แต่สเกลของการฝึกเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับสเกลที่กำลังโดนอยู่ตอนนี้เพราะว่า ไอ้ตอนฝึกอะมันอพยพแค่หลักร้อยคนน่ะแต่ตอนนี้คือหลัก6,000แล้วอะ แล้วเรื่องนี้มันเป็นสถานการณ์ที่พอสเกลมันใหญ่อะไรๆมันก็ต่างกันอย่างเงี้ย ซึ่งโอเคล่ะไอ้เรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยโอเคมันทำได้
อืม
work ทำได้ดีรอบเนี้ยโอเคเราให้ความชื่นชมแต่ว่าต่อไปมันไม่ควรจะมีคำว่าเฉพาะหน้าแล้ว มันจะต้องมีแบบว่าเรามีแผนคร่าวๆไว้แล้ว
อืม
เรา follow ตามนี้มันจะดีกว่าต้องมานั่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันทุกครั้ง
ใช่
อืม
อันนี้น่าจะเป็นอันที่ผมเขียนไว้เหมือนกันอะวันเนี้ยไอตัว
อืม
ที่เขียนไว้อยู่เหมือนกันในเรื่องเนี้ยว่ามันจะมีข้อสุดท้ายที่เขียนไว้ก็คือเหมือนว่าเราควรทำแบบเหมือนประสานงานล่วงหน้ากับต่างประเทศอะในที่ที่มี
อืม
potential ว่ามันจะต้องใช้ครับ
อืม
หรือการฝึก NEO อ่ะที่เราฝึกกันในประเทศอ่ะคือไม่จำเป็นต้องรอแบบเป็นคอปวาโกหรือเป็นอะไรก็ฝึกเองก็ได้
อืม
คือจำลองอย่างเช่นว่าแบบ เนี่ยสนามบินอยู่หาดใหญ่อันนึงเป็นฐานส่วนหน้าสนามบินหลักอยู่ที่ดอนเมืองอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำสิว่ามันจะต้องฝึกยังไงจะเอาสายการบินเอกชนมาฝึกก็ได้เอาการบินไทยมาฝึกด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ๆแล้วก็มานั่ง จริงๆอะกตเป็น head เรื่องนี้ได้นะ ในการที่จะ
อืม
draft แผนอะว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นน่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกอะมันมาหลายครั้งแล้ว เราจะต้องมีหน่วยงานเข้าอะไรเข้ามา involve บ้างอย่างเงี้ยมันชัดเจนมีกลาโหมมีคมนาคม มีต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็ต้องมีพวก
แรงงาน
แรงงานสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเรารู้อยู่แล้วอะเราทำกันมาหลายรอบแล้วอะเอามาลองนั่งทำแผนดูอย่างเงี้ยเกิดเหตุอย่างเงี้ยขึ้นปั๊บจะทำยังไงประสานสายการบินยังไงสายการบินก็ต้องตอนเนี้ย
อืม
CAT อาจจะต้อง ออกข้อกำหนดว่าสายการบินต้องมีโปรโตคอลคร่าวๆแล้วนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อพยพอะรัฐบาลต้องการ เช่าเครื่องบินฉุกเฉินอะ
ใช่
เออจะมีวิธีการจัดการยังไง จะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาหน้างาน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ผมว่ามันน่าจะต้องมีเหมือนเราฝึกซาเล็กอะทุกปีอะ
ใช่ๆ
ยังฝึกได้เลยเพราะฉะนั้นไอสถานการณ์อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่น่าฝึกด้วยเพราะมันเหมือนจะพิสูจน์มาแล้วมันได้ใช้บ่อยเหลือเกิน
ใช่ๆบ่อยมากเลยช่วงหลังแล้วยิ่งกรณีนะถ้าเราเตรียมแผนตั้งแต่ต้นนะแล้วแผนเรามันดีนะเผลอๆเราจะได้ลงเร็วเพราะอะไรรู้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราเช่าเครื่องบินได้ไวนะเราโทรไปบอกทูตอิสราเอลว่า เราขอไปรับคนไทยโดยขาไปจากกรุงเทพอะ
อืม
คนอิสราเอลที่จะกลับไปเกณฑ์ทหารน่ะเดี๋ยวเราจะรับไปส่ง รับรองพูดอย่างนี้นะโป๊ะพรุ่งนี้ไปได้เลย
อืม ให้ลงเลย
ใช่คุณจะโดน fast track ก่อน อะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยเดี๋ยวเราทำแผนต้องทำแผนแล้วนี่คือบทเรียน ไม่ใช่บทเรียนคือเป็นสิ่งที่เราต้องคิดแบบ ไม่ใช่ passive ต้องคิด active
อืมก็ทำงานเชิงรุกอะเหมือนต้อง plan ล่วงหน้าครับ
ใช่ครับใช่
มันหลายครั้งแล้วไงแล้วก็เผอิญคราวนี้มันกลายเป็นจุดที่มีคนไทยไปทำงานเยอะไงคือผมก็ไม่รู้ตัวเลขนะว่าอย่างประเทศอื่นมันอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เออ
อย่างไต้หวัน หรือเกาหลีเนี่ยผมว่าต้องว่ากันเป็นหมื่นแน่นอน
ใช่คืออันนี้คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างนะคือแบบมันเป็นแบบเหมือน
อืม
potential hotspot อะสมมติอาจู่ๆเกาหลีเหนือบุกมาอย่างเงี้ยทำไงอะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยคือมันอาจจะต้อง คิดล่วงหน้าเหมือนกันนะ
อืม
ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ใช่
<laughs> ทั้งนั้น
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
คือสเกลมันจะไม่เหมือนอ่ะอันนี้เทียบอ่ะที่เราเคยทำนีโออ่ะอย่างที่บอกอ่ะใหญ่สุดคือโปเชนตง
อืม
อืมซึ่งโปเชนตงเนี่ยคนแค่ประมาณ700เองนะ
อืม
ไม่ถึงพันคนน่ะแล้วระยะทางก็อย่างใกล้ด้วยคือพนมเปญเองนะ
ใช่บินชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว
ใช่คือมันใกล้มากแล้วก็
อืม
จำนวนคนก็น้อยกว่าอะไรเงี้ยคือ เราก็เลยแบบ คราวนี้คือมันค่อนข้างจะต่างอะสเกลต่างเยอะระยะทางก็ห่าง
อืม
มีความยากในเรื่องของ การต้องวางกำลังเครื่องบินด้วยคราวที่แล้วมันคือบินจาก home base ครับ
อืม
คือ
แต่รอบนี้เรา
การทำคือทำทุก
ใช่แต่รอบนี้เราอาจจะต้องบินแบบ forward base อืม
ใช่คือทำทุกอย่างจาก home base อ่ะมันง่ายหมดเลย
อืม
ทุกอย่างพร้อมมันไม่ต้องคิดอะไรแบบ วางแผนที่แบบซับซ้อนอ่ะแต่ถ้าไปทำจาก forward base อ่ะคือโอ้โหคราวนี้ ต้องคิดเยอะแล้ว
อืม
อืม
ดีๆประเด็นดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบทความนี้ครับหน้าเพจก็ ไม่ใช่บทความเพื่อตำหนิใครนะแต่เป็นบทความที่เราจะเรียนแล้วก็เป็นข้อเสนอแหละในการที่เราจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ไวขึ้น
ใช่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ บอกว่าแบบเออก็เป็นงานของกองทัพอ่ะอันนี้
อืม
ก็เห็นด้วยแล้วก็เป็นแบบอันนี้ไงบอกว่าทำไมต้องมีกองทัพทำไมต้องมีทหารอ่ะอันเนี้ยใช่
ใช่อันเนี้ยชัดเจน
อันนี้ถูกต้องแต่ว่าถ้าแต่ว่ามีแล้วก็ต้องเหมือนแบบคิดแผนต้องทำอะไรด้วยอะไรเงี้ยเหมือนของเราจะเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากไปนิดนึงอะ
มากๆเลย อืม <chuckles> ใช่สไตล์ไทย <chuckles>
อืม